ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง พระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ ญาติโยม ทั้งหลาย อาตมาภาพก็จะได้ปรารภธรรม นะให้ ญาติโยมทั้งหลาย นะได้พิจารณา ตามหลักที่พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงได้ตรัสรู้ดีแล้ว ได้ มาแสดงให้กับ มนุษย์เทวดาพรหม จนเกิด ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุมรรคผลนิพพาน ตามบุญบารมีที่สั่งสมมา นี่ก็เป็นสิ่งที่ เราท่านทั้งหลาย ในฐานะที่เป็นชาวพุทธ เป็นพุทธบริษัท ไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีสุภาพบุรุษ หรือจะเป็นสองฝ่าย นะที่แบ่งเป็นคฤหัสถ์ญาติโยมหรือเป็นนักบวชบรรพชิตภิกษุสงฆ์องค์สามเณร สิ่งที่พระศาสดา ได้ทรง ตรัสสอนเรา ให้พิจารณา ในการดำเนินชีวิต เป็นสิ่งที่ อะไรเล่า เป็นสิ่งที่ควรพิจารณาบ่อยๆควรพิจารณาเนืองๆ เพื่อความ ไม่มัวเมาประมาทเพลิดเพลินลุ่มหลง ในการใช้ชีวิต แล้วก็ให้พิจารณาเห็นความเป็นจริง ที่เราได้เกิดมา ก็จะต้องเจอกับความจริงอะไรบ้าง ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่มีใครหนีพ้น สิ่งเหล่านี้ไปได้ที่พระศาสดาทรงได้ตรัสไว้ นะเมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้อง จนมุมหรือไม่ล่วงพ้นต่อความแก่ความเจ็บป่วย นะต่อความตายความพลัดพราก นะหรือว่า เป็นเรื่องของกรรม ดีกรรมชั่วนะสิ่งเหล่านี้ก็ เราจะต้องมาพิจารณา นะเพื่อให้เห็นความเป็นจริงแล้วก็ไม่ประมาท ในการใช้ชีวิต และเราจะเห็นว่าชีวิตของเราในยุคปัจจุบันนี้ ก็ ยิ่งอยู่ยาก ทุกวันทุกวัน นะเพราะอะไร เพราะว่า คนเรานั้นเนี่ย ขาดการเอาศีลเอาธรรม เอาธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า มาประพฤติมาปฏิบัติ จึงทำให้ชีวิตของคนเรานั้นเนี่ย เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะขันธ์นี่ก็ถือว่า เป็นความจริงที่เราหนีไม่พ้นอยู่แล้ว บางทีก็ทุกข์เพราะวิบากกรรมในอดีต ที่ส่งผลมา แต่สิ่งที่เราทุกข์ อยู่ตลอดเวลานั้นก็ไม่ใช่ทุกข์เพราะขันธ์ เพราะวิบาก แต่ทุกข์เพราะกิเลส ที่มันกัดกร่อนจิตใจ แล้วมันกุ้มรุมอยู่ในใจเราตลอดเวลา เป็นสิ่งที่ เราจะต้อง น้อมนำมาพิจารณาบ่อยๆนะเพื่อที่จะบรรเทา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น ให้ลดลง เพราะว่ากิเลสนั้น เป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ไม่ว่าจะเป็น สายของโลภะ คือความอยากได้อยากมีอยากเป็น นะหรือว่าสายของโทสะ ก็คือความ ประทุษร้ายต่ออารมณ์ เจออารมณ์ที่ไม่ได้ดังใจแล้วก็อยากจะหนีอยากจะทิ้งอยากจะ ทำลายอารมณ์นั้น นะเป็นเรื่องของความโกรธความโมโห นะ ก็จะมีความรุนแรง โลภะก็รุนแรงอย่างหนึ่งโทสะก็มีความรุนแรงอย่างหนึ่ง หรือว่าจะเป็นสายโมหะคือความลุ่มหลงมัวเมา ไม่รู้ สภาพธรรมตามความเป็นจริง นะเพราะฉะนั้นพระธรรมคำสอนของพระศาสดาของเรานั้นเป็นไปเพื่อให้เรานั้น ไม่มัวเมา ไม่เพลิดเพลิน ไม่ลุ่มหลง กับสิ่งทั้งหลายทั้งปวง แม้แต่ชีวิตของขันธ์ห้า ที่เราได้อัตภาพเกิดมาเป็นมนุษย์สักชาติหนึ่งนี้ พระศาสดาก็ทรงให้เราพิจารณา สิ่งที่เป็นสมบัติของร่างกายนี้ ที่เราเกิดมาแล้วไม่มีใครอาจจะล่วงพ้นได้ นะเพราะฉะนั้นเรียกว่าฐานะห้าประการ ญาติโยมทั้งหลายตรงนี้พระศาสดาก็ทรงตรัสนะกับพระภิกษุทั้งหลาย ว่าฐานะห้าประการนี้อันสตรี บุรุษ คฤหัสถ์หรือบรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆห้าประการ ห้าประการนั้นเป็นอย่างไร นะก็เป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงผู้ชาย เป็นคฤหัสถ์ญาติโยมหรือเป็นนักบวชเป็นบรรพชิต นะพระศาสดาทรงตรัสให้พิจารณาฐานะห้าประการก็คือหนึ่ง เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ สองเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ สามเรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สี่เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ทั้งหมดทั้งสิ้น และประการที่ห้าก็คือเรามีกรรมเป็นของของตน เป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมอันใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆนะอันนี้สำหรับญาติโยมที่เป็นผู้สวดมนต์ภาวนาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม นะก็คงจะมีความคุ้นชินและคุ้นเคยกับบทนี้นะที่เราได้สวดสาธยายกันบ่อยๆนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่พระศาสดาทรงตรัส ฐานะห้าประการนั้นเนี่ย นะเพราะอาศัยประโยชน์อะไร นะที่พระองค์ทรงตรัสตรงนี้นะตรงนี้ควรพิจารณาอย่างยิ่งญาติโยมทั้งหลาย เราอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมต้องพิจารณาเพราะเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องแก่ต้องเจ็บไข้ต้องตายต้องพลัดพราก หรือมีกรรมเป็นของของตน นะตรงนี้เป็นสิ่งที่ถ้าเราพิจารณา ด้วยปัญญาที่เห็นความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็จะทำให้เรานั้น เป็นผู้ที่จะไม่ประมาทมัวเมา นะนี่มีความสำคัญมากนะพระศาสดาก็ทรงตรัสกับพระภิกษุทั้งหลายว่าเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ภิกษุทั้งหลายความมัวเมาในความเป็นหนุ่มสาวมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติกายทุจริตวจีทุจริต มโนทุจริต เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความมัวเมาในความเป็นหนุ่มสาวนั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แล สตรีบุรุษ คฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ภิกษุทั้งหลาย ความมัวเมาในความไม่มีโรคมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลาย ประพฤติกายทุจริต ประพฤติวจีทุจริต ประพฤติมโนทุจริต เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความมัวเมาในความไม่มีโรคนั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แล สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ภิกษุทั้งหลาย ความมัวเมาในชีวิตมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความมัวเมาในชีวิตนั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้ ภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แล สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร สตรีบุรุษ คฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ภิกษุทั้งหลาย ความพอใจ ความรักใคร่ในของรักมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความพอใจความรักใคร่นั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้ ภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แล สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่ง ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆภิกษุทั้งหลาย กายทุจริตวจีทุจริต มโนทุจริตมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลาย เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละทุจริตเหล่านั้น ได้โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้ ภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แล สตรีบุรุษ คฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่ง ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้น ที่มีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ โดยที่แท้สัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไป การจุติการอุบัติ ล้วนมีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เมื่ออริยสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆมรรคย่อมเกิดขึ้น อริยสาวกนั้นย่อมเสพ อบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้น เมื่อเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้นอยู่ ย่อมละสังโยชน์ได้ อนุสัยย่อมสิ้นไป อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ โดยที่แท้สัตว์ทั้งปวง ที่มีการมาการไป การจุติการอุบัติ ล้วนมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เมื่ออริยสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆมรรคย่อมเกิดขึ้น อริยสาวกนั้นย่อมเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้น เมื่อเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้นอยู่ ย่อมละสังโยชน์นั้นได้ อนุสัยย่อมสิ้นไป อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้น ที่มีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ โดยที่แท้สัตว์ทั้งปวงนี้ที่มีการมาการไป การจุติการอุบัติ ล้วนมีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เมื่ออริยสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆมรรคย่อมเกิดขึ้น อริยสาวกนั้นย่อมเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้น เมื่อเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้นอยู่ ย่อมละสังโยชน์ได้ อนุสัยย่อมสิ้นไป อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ทั้งสิ้น โดยที่แท้สัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ ล้วนจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น เมื่ออริยสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆ มรรคย่อมเกิดขึ้น อริยสาวกนั้นย่อมเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้น เมื่อเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้นอยู่ ย่อมละสังโยชน์ได้ อนุสัยย่อมสิ้นไป อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น โดยที่แท้สัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไป การจุติการอุบัติ ล้วนมีกรรมเป็นของของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่ง ทำกรรมใดไว้ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เมื่ออริยสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆ มรรคย่อมเกิดขึ้น อริยสาวกนั้นย่อมเสพ อบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้นอยู่ ย่อมละสังโยชน์ได้ อนุสัยย่อมสิ้นไป สัตว์ทั้งหลายย่อมมีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามธรรมดา พวกปุถุชนย่อมเกลียด ถ้าเราพึงเกลียดธรรมนั้น ในหมู่สัตว์ผู้มีอย่างนั้นเป็นธรรมดา ข้อนั้นไม่สมควรแก่เราผู้เป็น ผู้อยู่ อย่างนี้ เรานั้นเป็นอยู่อย่างนี้ ทราบธรรมที่หาอุปธิไม่ได้ เห็นการออกบวช โดยเป็นธรรมเกษม ครอบงำความมัวเมาทั้งปวงในความไม่มีโรค ในความเป็นหนุ่มสาวและในชีวิต ความอุตสาหะได้มีแล้วแก่เราผู้เห็นเฉพาะซึ่งนิพพาน บัดนี้เราไม่ควรเพื่อเสพกามทั้งหลาย จะเป็นผู้ประพฤติไม่ถอยหลัง ตั้งหน้าประพฤติพรหมจรรย์ นี่เป็นคำศาสดาของเราที่ได้พร่ำสอนญาติโยมทั้งหลาย พระองค์ทรงตรัสฐานะห้าประการนี้อย่างแจ่มแจ้งชัดเจน สำหรับปุถุชนอย่างเรานี่ก็ให้พิจารณา และเพื่อ เป็นประโยชน์ แก่การที่เรานั้น นะไม่มัวเมาประมาท แล้วก็ไปหลงทำ ทุจริตทางกายวาจาและใจ นะสำหรับพระอริยสาวกที่ท่านเห็นตามความเป็นจริงท่านก็เห็น ตามความเป็นจริง ว่าเมื่อเกิดมาแล้วความแก่ความเจ็บป่วยความตายความพลัดพราก หรือ การที่เรามีกรรมเป็นของของตนนั้น นะโดยที่แท้จริงแล้วก็ไม่ใช่เป็นแก่เพียง เราผู้เดียวหรือว่าท่านผู้เดียวเท่านั้น แต่ทุกชีวิตที่อุบัติเกิดมา โดยทั้งหมดทั้งมวลที่มีการมาการไป นะมีการจุติก็คือตายมีการอุบัติคือการเกิด ก็จะต้องประสบเหมือนกันหมด กับความแก่ความเจ็บความตายและมีกรรมเป็นของของตน แต่เมื่อพิจารณาบ่อยๆแล้วเนี่ย สำหรับพระอริยสาวก นะท่านก็ ทำให้มรรคเกิดขึ้น นะเมื่อมรรคเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเมื่อท่านอบรม ทำให้มากซึ่งมรรคนั้นๆแล้วเนี่ย ก็ย่อมละสังโยชน์ได้ละอนุสัยได้ อนุสัยที่นอนเนื่องย่อมสิ้นไปหมดไป เนี่ยก็คือเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะด้วยเหตุนี้แหละ ญาติโยมทั้งหลายพระศาสดาจึงทรงตรัสฐานะห้าประการนี้ ก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นพระก็ตามไม่ว่าจะเป็น คฤหัสถ์ฆราวาสญาติโยมก็ตามเป็นสิ่งที่พระศาสดาของเรานั้น ทรงตรัสให้เรา บอกเราสอนเรานั้นให้พิจารณาเนืองๆ ตรงนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะชีวิตของเรานั้นไม่สามารถที่จะหนีพ้นไปได้ กับความแก่ความเจ็บ ป่วย ความตายความพลัดพรากและทุกคนก็จะต้องมีกรรม มีการกระทำของตนนั่นแหละ นะเป็นที่พึ่ง เป็นที่อาศัย นะทำกรรมอันใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม ตรงนี้ก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของกรรมนิยาม กฎเกณฑ์ของกรรม นะโดยเหตุนี้เราท่านทั้งหลายจึงไม่ควรประมาทมัวเมา นะหรือว่าทำให้เรานั้นเนี่ย ทำใจได้มากขึ้นเมื่อความแก่ นะย่านกลายเข้ามา นะความแก่ก็เกิดขึ้นทุกๆขณะที่เราหายใจเข้าหายใจออก ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง พิจารณา นะเมื่อพิจารณาแล้วทำให้เราไม่ต้องทุกข์เพราะแก่หรือทำให้เบาบางลง นะไม่มัวเมากับความเป็นหนุ่มเป็นสาวกับชีวิต กับความไม่มีโรค นะต่างๆเราจะเห็นว่าโรคภัยไข้เจ็บทุกวันนี้มันก็มีมากมาย นะเราอย่าถือว่าโอ้เดี๋ยว เป็นเรื่องของกรรมนะ เราก็อย่าโยนให้กรรมเก่าเท่านั้นกรรมใหม่นะเจตนาที่ไม่ประมาทในปัจจุบันนี้แหละมีความสำคัญอย่างยิ่ง นะเพราะฉะนั้นได้ปรารภ สิ่งที่พระศาสดา ทรงตรัส นะว่า5ประการนี้เป็นสิ่งที่ เรานั้นควรพิจารณาเนืองๆนะก็ขอ เจริญธรรม